สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเลขเพิ่นเลยนะจ้ะพ้อกันนะคะพี่น้องคะอ่าคลิปแรกของเดือนอ่าคลิปแรกของเดือนนั้นพฤษภาเนาะนะจ๊ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะนี่เริ่มต้นโดยที่อ่าสิบหน่วยสิบหน่วยบนของแอดวันชัยเนาะค่ะหลักสิบเพิ่นมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นย้ายไพ่สิพามาเบิ่งหลักสิบเนาะหลักสิบบนอยู่ที่เก้าสองหกนะจ๊ะหลักหน่วยอยู่ที่แปดสองสี่หน่วยสิบชนกันอยู่ที่สองนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดวันชัยสองสิบ่มีมาให้เห็นบ่พี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึมได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเนาะพี่น้องเนาะแอดนาว่าซั่นเลขเด่นแอดนางวดนี้อยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องจ้าอ่าแคปหน้าจอสองตัวของแอดนาเนาะขยายได้ซ้ำนี่ค่ะขยายเกินนี้ไม่ได้นะพี่น้องอ่าแล้วบาทที่นี่พี่น้อง เลขดับดับหกล่างนะจ๊ะงวดที่แล้วแอดนากระดับรถยายไพ่กระดับรถแต่ว่างวดนี้แอดไพ่กับยายไพ่กับแอดนากับยายไพ่ดับคนละโตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายไพ่งดเลขดับนะคะจะลงแต่เลขเด่นให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจะเสียโอกาสพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าเพิ่นบอกว่าแต้มล่างอ่าลักกันขาดหนึ่งหนึ่งสามหกบาทที่นี่แอดวันชัยขาดแปดสามนะคะพี่น้องแล้วก็อ่าแอดหมกขาดศูนย์กับสองเหลือสี่ห้าเจ็ดเก้าแนวทางเด่นล่างนะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ยาโมออกศึกเนาะค่ะเด่นล่างยาโมออกศึกบอกว่าห้าแปดเก้าสองนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนนะจ้าสิบบนสิบบนแบบหลายตัวเขาเก่าเนาะพี่น้องงวดนี้สิบบนห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะพี่น้องค่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสำหรับแนวทางคนไต่สายด่วนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนอีกสูตรหนึ่งนะคะอ่าเพิ่นบอกว่าศูนย์ สอง สี่ หก แปด ชนกันอยู่ที่หกกับแปดหรือเปล่าสองสูตรชนกันที่หกกับแปดหรือเปล่าสิบบนเนาะอ่ามีสองอันเนาะค่ะพี่น้องนะคะพี่น้องค่ะมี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 สองสูตรของเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตามไทยว่าสั่นแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะงวดที่แล้วเข้าแปดอ่าเข้าเก้าแปดตรงบ่าวไทยหย่อของเราเม่นนี่เรียกว่าสามตัวบางครั้งกับเข้าเนาะงวดนี้อ่าแปดหนึ่งแปดหกเก้าหนึ่งและเก้าหกมักตัวใดกระจวดพี่น้องเก่าสียั่งบอค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะออกซื้องวดแรกว่าสั่นลองเบิ่งเนาะจ้าน่าจะเป็นสูตรใหม่ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่ามาครบรางว่าสั่นนิติว่าสองสูตรชนกันหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกเอ่อหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้ามาลางนะคะพี่น้องคะอ่าพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าให้ด้วยใจเนาะค่ะเนาะให้ด้วยใจแนวทางเทิงเนาะหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หก สาม หก สี่หลักร้อยหลักร้อยให้ด้วยใจแม่นได้พี่น้องอ่าเพิ่นบอกว่าเก้ากับศูนย์นะจ๊ะหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเด่นบนล่างเพิ่นบานนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะเนาะเด่นบนล่างมีหนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้าและหก ห้ามากับพิจารณานำเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างเล่นบนล่างละกันว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะสามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สาม สี่และศูนย์หนึ่งเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าแอดมิดเนาะชุดเต็มบนแอดมิดแคปหน้าจอยายไพ่บ่ได้อ่าคันตัวเลขหลายยายไพ่บ่อ่านให้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำกันได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวีเนาะแอดวีบอกว่าเด่นสี่ร่องเจ็ดกับสองนะจ้าคู่โต๊ดบนมีอยู่ที่สี่ เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สองและสี่ ศูนย์ข้างล่างเด่นแปดร่องสี่กับหนึ่งนะจ๊ะแปด สี่ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่งและสอง แปดดับเก้าข้างเทิงว่าสั้นแนวทางของแอดวีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะคันยายไพ่เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเว้าบ่ถืออกถือใจผู้ใดยายไพ่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้านะคะพี่น้องคะท่านเว้าบ่ให้ถ้าเฮ็ดอีหยังให้พ่อแม่พี่น้องบ่ถืออกถือใจต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องนะคะถ้าบ่มี เอฟ ซี ยายไพ่ก็บ่มีได้ถึงมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าร้อยบนระยะสั้นงวดที่แล้วสี่กับห้ามาหาเนาะจ้ะงวดนี้สี่กับห้าคือเก่าแนวทางของแอดแปดแปดเก้าเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าบนตรงว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วเขาเพิ่นให้ห้าเก้าสองออกห้าเก้าแปดเนาะจ้ะงวดนี้อ่าเจ็ดเก้าศูนย์นะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางสามตัวบนตรงแนวทางของแอดแปดแปดเก้าเก้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเลขเด่นนะคะ ชุดอร่อยล่างมาเลขล่างนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะงวดที่แล้วมาเจ็ดเก้าเนาะจ้ะงวดนี้ห้าหกเจ็ด แนวทางของข้อคนคนสูตรเนาะเด่นล่างคอคนคนสูตรเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนแอดชนะพลเนาะเด่นบนแอดชนะพลงวดที่แล้วเข้าแปดเก้านะคะพี่น้องคะงวดนี้แล้วบอกว่าสอง สาม สี่ หกเด่นบนนะจ๊ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางซับทวีคูณเนาะเลขเด่นล่างงวดที่แล้วงวดที่แล้วว่าสันงวดที่แล้วเด่นชนหกกับเจ็ดนะคะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าห้ากับหกว่าสันไม่ชนจับคู่ว่าสัน บ่ชนจับคู่อยู่ที่เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สามสี่ สามเจ็ดและสามแปดสำหรับแนวทางสับทวีคูณเนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่า สิบบนแอดวันชัยเนาะ ก็เก้าสองหกนะจ๊ะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแนวทางอีหยังหน่วยบนหน่วยบน หน่วยบนแอดวันชัยทีคือมีหลายตัวแท้เพิ่นบอกว่าสี่ห้าหกศูนย์นะจ๊ะ แอดวันชัยเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนปู่ชัยบอกว่างวดนี้เด่นหกบนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางปู่ชัยคือกันนะคะอ่างวดที่แล้วให้เก้าแปดห้าออกห้าเก้าแปดเนาะงวดนี้หกสองสอง หกสองสอง สามตัวเทิงปู่ชัยหกสองสองพี่น้องจ้ะอ่า เพชรเพชรเฮ็ดเป็น อ่าสามชุดได้เนาะพี่น้องเนาะหกสองหกเอ้ย หกสองสอง สองหกสอง สองสองหก สามตัวจัดไปค่ะพี่น้องมากระจวดจัดนะคะสามตัวบนปูใช่เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่าเด่นสาม สองสามห้าสามเจ็ดสามแปดสามอ่าไม่ใช่สองสามห้าสามเจ็ดสามสามแปดและสามเก้าเนาะจ้ะ อ่าฟาดสามมาสั่นสำหรับแนวทางของ แอดไตฟ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดจีรนันท์ดับหลักสิบเนาะค่ะงวดที่แล้วดับหนึ่งออกเก้าแปดเนาะจ้ามาเก่าเนาะวันนี้ดับสิบบนหนึ่งเหมือนเดิมเนาะจ้าแอดจีรนันท์เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างว่าสั่นมาเร็วว่าสั่นพี่น้องแคปไว้เด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวโดนว่าสั่นเดี๋ยวโดนโลบีกเนาะว่าสั่นเพิ่นว่าเอาอันงวดที่แล้วเข่าหาอ่านเข่าเก้าแปดเนาะจ้ะงวดนี้เลขเด่นเพิ่นเอาเพิ่นจับมาไถ่มาอยู่ที่หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าสำหรับแนวทางคอคนค้นสูตรเนาะสองตัวบนล่างนะจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าแอดนายเนาะชุดเต็มว่าสั่นแอดนายว่าอ่าเด่นสอง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า อ่าสองสอง สองสาม สองห้าสำหรับแนวทางของแอดไนเนาะชุดเต็มเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดตัดนะคะพี่น้องคะชุดตัดแอดไนสองสอง สองสาม สองห้า หนึ่งสอง เก้าสอง หนึ่งสองสองอ่าหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งเก้าสอง สองหนึ่งสอง สองเก้าสองฟาดสองจวดจาดสำหรับแอดไนว่าสั้นต่อไปเอาเบิดซ้ำนี่ละพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ายายไพขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า